สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูการตั้งค่าชิโนนะครับในตู้ ATS ที่เราจัดจำหน่ายไปนะครับพอดีวันนี้นะมีลูกค้าท่านหนึ่งทักมา ก็เชิงโวยวายนิดหน่อยนะครับบอกว่าได้ตู้เราไปแล้วสินค้าใช้งานไม่ได้นะครับ ติดต่อเรามาแล้วก็บอกว่าเราไม่ใส่ใจลูกค้านะที่จริงนะครับข้อความมันเยอะมากนะครับแล้วก็ทักมาหลังเลิกงานเนี่ยผมไม่ได้ดูแชทไม่ได้ดูข้อความมันเยอะนะครับตกหล่นไปยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ไม่มีเจตนาไม่ใส่ใจลูกค้านะถ้าลูกค้าซื้อตู้ไปนะครับใช้งานไม่ได้หรือไม่พอใจเนี่ยส่งคืนได้เลยผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าท่านที่ทักมานะครับส่งคืนผมเลยเดี๋ยวผมคืนตังค์ให้ครบเต็มจำนวนเลยนะครับนะถ้าไม่พอใจนะ ส่วนข้อความนะครับยังไงต้องขออภัยผมอาจจะตอบกลับช้าหรืออาจจะตกหล่นผมต้องขอโทษจริงๆข้อความมันเยอะนะครับทีนี้นะประเด็นมีอยู่ว่าลูกค้ารับตู้ไปแล้วบอกว่าใช้งานสินค้าใช้งานไม่ได้นะครับที่จริงนะครับมันไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผมจะแคป รูปที่ลูกค้าส่งมาให้ดูผมจะขึ้นไว้มุมขวาบนหรือว่ามุมไหนมุมหนึ่งของจอนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับขึ้นรูปให้ดูแล้วนะครับสังเกตที่ตรงตัวเลขตรงชิโนนะครับของบ้านพี่เขาเนี่ยนะครับแรงดัน AC ขึ้นไปถึง248 โวลต์มันไม่ใช่ว่าตู้มันเสียหรือใช้งานไม่ได้นะครับแต่มันติดระบบโปรเทคอยู่นะครับอย่างที่เราใส่ชิโนไว้แล้วนะครับผมบอกหลายๆคลิปแล้วว่าเราจะป้องกันแรงดันเกินไว้ด้วยเพราะฉะนั้น แรงดันเข้ามาตั้ง240ผมตั้งชิโนไว้ทุกเครื่องที่ผมส่งให้ลูกค้านะครับทุกเครื่องที่ส่งให้ลูกค้าผมจะตั้งแรงดันชิโนไว้เนี่ยถ้าแรงดันเกิน240ระบบจะไม่ทำงานนะครับหรือถ้าแรงดันต่ำกว่า190โวลต์ระบบก็จะไม่ทำงานอีกเหมือนกันนะครับแรงดันบ้านพี่เขานะครับสูงถึง248โวลต์เพราะฉะนั้นระบบตู้มันก็เลยไม่ทำงานมันไม่ได้เสียนะครับแต่มันไม่ทำงานเพราะว่าเราตั้งระบบโปรเทคไว้นั่นเองนะครับวิธีแก้ไขนะสำหรับถ้าลูกค้ารับตู้ไปนะครับแล้วเกิดว่ามันทำไมมันไม่สลับเงียบกริบเลยทำอะไรก็ไม่ได้ให้ดูแรงดันขาเข้านะครับแรงดันขาเข้าของชิโนเนี่ยถ้ามันเกิน240โวลต์ระบบเราจะไม่ทำงานหรือถ้ามันต่ำกว่า190ระบบก็จะตัดการทำงานอีกนะครับอันนี้เป็นระบบป้องกันที่เราใส่ไว้ให้ทุกตู้นะ มันไม่ได้เสียนะครับที่มันไม่ทำงานเพราะแรงดันมันเกินทีนี้นะครับถ้าเกิดแรงดันเกินแล้วทำยังไงนะครับถ้าอยากให้มันทำงานนะครับถ้ารู้ว่าแรงดันเกินแต่อยากให้ทำงานต่อให้เรากดปุ่มเซตตรงชิโนนะครับ กดปุ่มเซตแช่ไว้นะครับ แค่ไว้แบบนี้ในหัวข้อที่1นะครับ P01 เนี่ยจะเป็นการตั้งแรงดันเกินเห็นไหมผมตั้งไว้240นะครับให้เราปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนเอาตามใจชอบสมมุติว่า ผมตั้งเดิมทีไว้เนี่ย240แต่อยากจะ ใช้สูงกว่านั้นนะครับนี่ให้เพิ่มไปเลยนะครับเพิ่มไปเลยตามที่ต้องการนะ อย่างกรณี ที่ลูกค้าส่ง รูปมานะครับแรงดันมัน248โวลต์ให้เราขยายเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ขยายเกณฑ์ขึ้นไปถึงประมาณ255แล้วกันนะครับนี่255มันก็จะรับได้ปุ๊บทีนี้ P02 นะครับ P02 ผมตั้งไว้230ทุกเครื่อง P02 คืออะไร P02 คือแรงดันกลับมาทำงานนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แรงดันสูงขึ้นไปแล้วนะครับจะให้ตกลงมาเหลือกี่โวลต์นะครับแล้วระบบจะกลับมาทำงานนะครับนี่เดี๋ยวมาดูใหม่นะ เอาเคสตัวอย่างเลยนะผมจะตั้งเป็น250นี่255นะทีนี้ P02 ตั้งเป็น250แล้วกันบ้านพี่เขาไฟแรงนะครับนี่ ผมตั้งไว้ P02 ตั้งไว้250นะครับ เกิน255ตัดกลับมา250กลับมาทำงานนะP4 นะครับนี่P4 ตรงเนี้ยนะครับก็คือแรงดันต่ำตัดผมตั้งไว้ที่290นะครับนี่290 โวลต์ปุ๊บกดไปอีก P5 เป็น200เป็นแรงดันที่กลับมาทำงานผมตั้งไว้200 โวลต์นะครับนี่แค่นี้เองวิธีเซต นะครับP01 นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดปัญหาว่าใช้งานไม่ได้เนี่ยให้เรา เดี๋ยวผมจะใส่คู่มือชิโน เข้าไปไว้ในเครื่องทุกรุ่นเดี๋ยวผมจะแถมคู่มือไปด้วยนะครับโทษทีก่อนหน้านี้ถ้าผมไม่ได้ยัดคู่มือของชิโนใส่เข้าไปนะครับไม่คิดว่ามันจะมีปัญหานี้นะไม่คิดว่าจะมีบ้านใคร แรงดันสูงถึง248โวลต์ไม่ได้ใส่คู่มือเข้าไปนะครับยังไงต้องขอโทษด้วยนะถ้าเจอนะให้ตั้ง P01 นะขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งนี่ P01 ตั้งไปเลย255 P02 ตั้ง250 P03 P04 190 P05 นะครับ200นะครับให้ตั้งแบบนี้ นะ รับรองใช้ได้นะครับเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่ใช้ไม่ได้เพราะแรงดันบ้านของคุณพี่เกินนะครับ เล่นมาสัก248โวลต์นะครับระบบตัดโปรเทคไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับทีนี้ว่าถ้าแรงดันมาสูงขนาดนั้นนะครับแล้ว ให้มันทำงานเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า magnetic มันจะร้อนกว่าปกติแต่ก็คิดว่าทนได้ไม่น่าจะเสียในส่วนของ magnetic แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือไฟมาตั้ง248โวลต์นะครับ อ้าวอยู่ดีๆไฟตัดมาใช้ฝั่งนี้นะครับแรงดันมา ถึง248โวลต์สิ่งที่อาจจะมีปัญหาไม่ใช่ magnetic แต่อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านท่านเองนะครับเพราะว่าไฟมาสูงมากถึง248โวลต์นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาว่าผมไม่ดูแลนะ ให้ดูระบบนะครับไฟมันมาสูงตู้มันเลยไม่ทำงานมันไม่ได้เสียอะไรนะครับอันนี้ก็มาชี้แจงให้ทราบกันนะครับเผื่อใครจะเจออาการนี้อยู่เอาตู้ไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับอาจจะเจอว่าแรงดันต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปนะครับให้ทักข้อความเข้ามาถามกันถ้าทักข้อความมาแล้วนะครับผมยังไม่ได้ตอบนะให้โทรมาเลยถ้าเร่งด่วนให้โทรมาเลยโทรไม่ติดหรือโทรติดแล้วไม่รับให้โทรซ้ำๆมาเลยนะครับเพราะว่าสายเข้าแต่ละวันมันเยอะแล้วก็ข้อความมันเยอะอาจจะตกหล่นได้ยังไงต้องขออภัยนะครับติดต่อมาผมไม่ติดต่อกลับก็ติดต่อมาเรื่อยๆโทรมาย้ำๆนะครับยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะหากผมไม่ได้ตอบข้อความหรือตอบแบบไม่ทันใจนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปการต่อใช้งานแบบจัดเต็มของ ATS เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ